อีกแค่ไหนนะเนื่องจากผมเนี่ยมีอาการเจ็บขาด้วย ใคร ลุงอะคือใครครับ ลุงอะคือใคร
คนตายหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ไม่คนหรือสมิง
ผมเป็นคนครับผมมา ตามหาพระ
พระกูก็เหมือนกันวันนี้
ก็
ไม่เห็นเจอสักองค์
เอาแล้วลุงเป็นใครอ่ะ
กู คือคนธรรมดา
อ๋อผมก็คนธรรมดาเหมือนกันนี่แหละผมเนี่ยได้ยินข่าวไง ว่าแบบมีคน มาเห็นพระเดินธุดงค์แถวเนี้ย ผมก็จะนำของมาถวายให้เขาแต่ว่าผมเดินหาตั้งนานแล้ว ไม่เจอเลย
สมิง กูไม่เห็นพระสักองค์
สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนวันนี้ก็ ผมเนี่ยได้ข่าวมานะว่าแถวนี้เนี่ยมีพระธุดงค์เนี่ยได้มาอาศัยอยู่ มาแบบน่าจะมาพักแรมมั้งทุกคน ก็คนในหมู่บ้านของผมเนี่ยได้มาพบเขานะ ก็ ผมก็เลยอยากจะรู้อยากเห็นนะเลยจะขึ้นไปดูสักหน่อยว่าจะมีจริงหรือเปล่านะก็ เรื่องของพวกลุงอ้วนนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะทุกคนทุกอย่างเนี่ยเคลียร์ลงตัวกันหมดแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็ขอมาทำตัวชิลๆสบายๆหน่อยนะ ก็วันนี้จะเดินขึ้นเขามาหาพระไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าก็ได้เตรียมของกินแล้วก็ของถวายมาให้กับท่านด้วยนะก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางเพื่อไปตามหาพระท่านก่อนเลยแล้วกันก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดิน เข้ามาในป่าแล้ว โอ้แดดร้อนมากเลย แล้วผมอยากรู้มากเลยแล้วทำไม พระเนี่ยถึงมาเดินธุดงค์แถวเนี่ย ผมก็ได้ยินข่าวมานะผมยังไม่เคยเห็นแบบตัวจริงเลย ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า แต่ผมว่าคนในหมู่บ้านผมไม่น่าจะโกหกหรอกนะมัน โกหกไปมันก็ไม่ได้อะไร วันนี้ก็เลย เตรียมของมากะจะถวายให้กับท่านนะ แต่ถ้าไม่เจอก็กลับไปนะ ผมก็ชิวๆอยู่ละ เพราะวันนี้เนี่ย แบบได้ปลดปล่อย ปัญหาทั้งหมดของผมเนี่ยออกไปเลย พอช่วยเมียลุงอ้วนกลับมาก็ได้แล้ว ลุงอ้วนก็พากลับมา ที่บ้านได้แล้ว ไม่ได้มีอะไรติดค้างแล้ว แดดร้อนอย่างนี้เนี่ยทุกคน ขนาดนี้ช่วงแบบเช้าแบบ ประมาณกี่โมงเนี่ย 8 โมง 9 โมงเอง แดดแรงขนาดนี้ ถ้าบ่ายๆเนี่ยผมคิดว่าการออกจากบ้านนี่ก็น่าจะติดไฟเลยแหละทุกคน ผมโดนปั่นหรือเปล่าเนี่ย ไม่เจอวี่แววของพระเลย ไม่เห็นมีเลย ลองเดินตามไปเรื่อยๆก่อน ตามทางไปเนี่ย แต่ก็ไม่เจอทางนะทุกคนต้องแหวกเอา ก็เดินไปมั่วๆซั่วๆนี่แหละ ถ้าผมมีบุญวาสนาพอเนี่ยก็อาจจะได้พบ แต่ถ้าแบบไม่มีบุญวาสนาก็อาจจะต้องมาเสียเที่ยว แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่ามาเดินผ่อนคลายจิตใจ หลังจากที่ต้องเครียดมาเป็นระยะเวลานาน เนื่องจากมีไอ้สมิง แต่ว่านี่มันคนเขาคนละลูกกันนะ ที่พวกสมิงเนี่ยได้อาศัยอยู่ มากันคนละทางเลยแหละทุกคน ทุกคน ไม่พบใครนะ เดี๋ยว ผมลองคิดดูก่อนว่าถ้า มีคนมาอาศัยอยู่แถวนี้เนี่ย แล้วใครแบบจะ แบบ มันมีที่ไหนที่พอจะมี ที่ร่มๆหลบมั่งเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย คือ หาที่ร่มยากมากนะ เพราะว่าต้นแถวป่าตรงนี้มันมีแต่กอไผ่อะทุกคน เดินจนท้อทุกคน ไม่พบ เอาไงดี กลับบ้านเลยดีเปล่า ผมเดินมานานแล้วนะ ไม่เจอสักทีเลย ทุกคนผมเนี่ยได้เดิน ตามหาพระธุดงค์องค์เนี่ย ที่ได้ยินมาเนี่ยนานมากแล้ว ตอนนี้เนี่ยจะเที่ยงแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังไม่เจอวี่แววของ พระท่านเลยก็ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงละ ผมคิดว่าเดี๋ยวลองเดินวนกลับไปดูทางเดิมแล้วก็ถ้าไม่พบจริงๆเนี่ย ขอตัว กลับบ้านเลยก็แล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยพยายามเต็มที่แล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าผมจะ แบบ เดินได้ไหวอีกแค่ไหนนะเนื่องจากผมเนี่ยมีอาการเจ็บขาด้วย ใคร
มันคือใครวะ
ลุงอะคือใครครับ ลุงอะคือใคร
มึงไอ้สมิงของไทยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
มึงเป็นคนหรือสมิง
ผมเป็นคนครับผมมา ตามหาพระ
พระมีที่ไหนกัน
ก็
ไม่เห็นเจอสักองค์
เอาแล้วลุงเป็นใครอ่ะ
กู คือคนธรรมดา
อ๋อผมก็คนธรรมดาเหมือนกันนี่แหละผมเนี่ยได้ยินข่าวไง ว่าแบบมีคน มาเห็นพระเดินธุดงค์แถวเนี้ย ผมก็จะนำของมาถวายให้เขาแต่ว่าผมเดินหาตั้งนานแล้ว ไม่เจอเลย
ตามล่าสมิงกูไม่เห็นพระสักองค์
เอา งั้นแสดงว่าผมโดนหลอกอะดิ ก็ผมได้ข่าวมา มีคนบอกว่าเจอพระ
เจอสมิงหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมึงอะคือคนหรือผี
ผมเป็นคนครับ ผมจะนำของขึ้นมาถวายให้พระไงผมได้ข่าวมา
กูกำลังออกล่าสมิง
อ๋อแถวนี้นี่สมิงมันเพ่นพ่านเหรอ ใช่ไหมท่าน
สมิงเริ่มออกอาละวาดแล้ว ชาวบ้านแถวนี้ก็เริ่มหายไปทีละคนสองคน กูคือท่านมูเซอร์
ท่านมูเซอร์ อ๋อ
ใช่มึงเคยได้ยินหรือเปล่า
ผมเคยได้ยินอยู่ครับท่าน
นั่นแหละ กูกำลังออกล่าสมิง
อ๋อ ผมเนี่ย
ตัวที่ออกอาละวาดไล่กินชาวบ้านไง
ผมเคยได้ยินเรื่องของท่านอยู่บ่อยๆเลยอะ
มึงเนี่ยน่าจะโดนหลอกแล้ว
ใช่เหรอแต่ว่า มันมีเหตุผลอะไรที่หลอกผมอะ ก็อยู่ดีๆก็
มีคนจ้องจะให้มึงโดนกินไง มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอวะ
โอ้ผมก็คิดแบบนั้นแหละถ้าผมโดนหลอกจริงๆอะ
มึงจะตกเป็นเหยื่อของสมิง
แล้วท่านยังไม่เจอสมิงตัวนั้นเหรอท่าน
ยังไม่เจอกูมาเจอเข้ากับมึงนั่นแหละ แต่กูยังไม่แน่ใจว่ามึงคือคนหรือสมิง
ผมเป็นคนครับ
ว้าว อากาศโคตรร้อนเลยว่ะ
ใช่ครับท่านช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนหาที่ร่มแทบไม่ได้เลย
กูเอาอะไรโผกหัวคนอื่นอาจจะคิดว่ากูเป็นพระหรือเปล่าวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมก็แค่ได้ยินข่าวมา ผมก็เลยอยากแบบมาพบสักครั้งไง อยากจะมาพบดูว่า พระมาเดินธุดงค์อะไรแถวนี้
มึงพอจะมีน้ำให้กูกินหรือเปล่าวะ
มีครับ
อากาศร้อนเว้ย
ใช่ท่านผมเนี่ยเคยได้ยินแบบ ว่าท่านเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลย คือท่านพอจะแบบ
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกเว้ย
แต่ว่ามีคนแบบ
กูก็พอมีวิชาอยู่
มาเล่าต่อให้ผมฟังอ่ะเยอะมากเลยผมได้ยินข่าวลือของท่านเนี่ยแบบ
มึงรู้จักไอ้พวกไอ้คิงไอ้เสือไหม
อ๋อพวกนั้นผมรู้จักครับคนที่ชื่อเสือแต่ว่า คนที่ชื่อคิงนี่ผมไม่สนิทอ่ะ
ไอ้พวกนั้นก็เป็นลูกศิษย์ของกูนี่แหละ
อ๋อใช่เหรอท่าน
กูก็คอยให้ของ ค้างติดตัวพวกมันอยู่ ถ้ามึงอยากได้กูก็ให้มึงได้นะ
โอ้ก็
เอาไว้พกติดตัว
ขอบคุณครับท่านเพราะว่าช่วงนี้นี่ผมเจอแต่อะไรแปลก
ช่วงนี้สมิงเริ่มออกอาละวาดกูก็พอจะรู้
ๆใช่ท่าน
กูก็ออกล่าไอ้พวกสมิงเนี่ยแหละตอนนี้
สมิงเนี่ยตอนนี้ผมว่า มันชุกชุมมากเลยนะลุงเอ้ยท่าน
เยอะ บางทีน่ะมันแปลงกายเป็นคนแบบพวกมึงเนี่ยแหละ ก็หาตัวมันยากนะ ตอนนี้มึงจะตามหาพระธุดงค์อีกหรือเปล่า
อ๋อไม่แล้วขนาด ท่านเนี่ยอยู่ในป่านี้มากี่วันแล้วเนี่ยท่าน
อยู่หลายวันแล้วกูก็ออกเดินทางมาเรื่อยๆนั่นแหละ
ก็นั่นแหละท่านถ้าขนาดท่านอยู่ตั้งหลายวันแล้วยังไม่เจอเลยผมคิดว่าผมน่าจะถูกแบบถูกหลอกแล้วแหละ ตามหาไปก็
อาจจะมีบางคนที่ไม่คิดหวังดีกับมึง
ผมก็
หลอกให้มึงเนี่ย ไม่เป็นอาหารในสมิง
ผมก็ว่างั้นแหละท่าน เพราะช่วงนี้เนี่ยผม
ถ้ากูไม่เจอมึงก่อนนะอาจจะตกเป็นเหยื่อของสมิงเราก็เป็นได้นะ
ก็กลัวอยู่ท่านเพราะว่า
กูมาเตือนสติมึงนะไอ้หนุ่ม
ครับ
อย่าเชื่อคนง่าย อย่าไว้ใจคน
ครับผม แต่ว่า ก็มันเป็นคนในหมู่บ้านผมไงที่มันบอกกับท่าน ก็ผมอยากมาเอาของมาขึ้นมาถวายให้ไง
กูรู้มึงหวังดี แต่สิ่งที่มึงหวังดีนั่นแหละ <coughs> จะตอบแทนมึงด้วยความเลวร้าย
ครับท่าน แล้วนี่ท่านจะออกเดินทางต่อเลยไหมเนี่ย
สิ่งที่กูไม่อยากเจอเจอกู อะไรนะ
ท่านจะออกเดินทางต่อเลยไหม
เดี๋ยวอีกสักพักก็คงไป
ไม่ท่านอยู่แถวนี้นานไหมท่านเดี๋ยวผมเนี่ยนำ ของมาให้ท่านไหม ท่านต้องการอะไรหรือเปล่า
ได้นะ ข้าก็อยากได้น้ำ เอาติดตัวไปสัก 4-5 ขวด
ได้ครับท่านถ้า
หรือ 2-3 ขวดก็ได้ แล้วแต่เองศรัทธาเลย
งั้นท่านรอผมอยู่แถวนี้นะ
ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของเอง
ว่าไงนะครับ
ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของเอง
อ๋อ
เองผ่านไปป่าแถวบ้านข้า ข้าจะช่วยเหลือเองอย่างเต็มที่
ขอบคุณมากครับแต่ว่า ผมเนี่ยทำไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนหรอก ก็
ดีแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย
ท่านก็อยู่แถวนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปนำของมาให้ผมกลัวว่าถ้าขึ้นมาอีกทีจะไม่เจอท่าน
ได้ เดี๋ยวกูจะหาที่พักแถวนี้ก่อนนะ
ครับท่าน
อากาศค่อนข้างร้อน
โอ้ร้อนมากเลยท่าน ผมยังแปลกใจเลยมาเจอผมก็แปลกใจไงอากาศร้อนแบบนี้พระจะมาเดินธุดงค์ทำไม
พระที่ไหนจะมาอยู่กันวะ
ใช่ครับ
ร้อนขนาดนี้ มึงต่างหากเราที่อยู่เอาตัวมากิน
ผมว่า แบบท่าน แบบคนในหมู่บ้านกับผมมันถูกแบบ สมิงแบบล้างสมองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ท่านว่ามีสิทธิ์ไหม
อาจจะเป็นไปได้นะไอ้คนที่มันหลอกเองมานั่นแหละ มันอาจจะเป็นคนที่ถูกล้างสมอง
ใช่ไหมท่านผมก็น่าจะคิดว่าเป็นแบบนั้นแหละ
โดนสะกดจิต ตกเป็นเหยื่อภวังค์ของมัน
โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยผมได้แนะนำให้ท่านมูเซอร์เนี่ย มาพักตรงนี้ก่อนนะตรงนี้เป็นประตูทางเข้าเมืองลับแลเก่านะที่ท่านหัวหน้าหมู่บ้านนั้นได้ปิดไป
แล้วคนลับแลจะไม่มาเอาตัวกูเข้าไปเหรอวะ
ว่าไงนะครับ
คนลับแลจะไม่เอาตัวกูเข้าไปในเมืองแล้ววะ
ไม่หรอกครับท่านประตูนี่มันถูกปิดไปนานแล้ว เพราะว่ามัน ก่อนที่จะปิดเนี่ยมันมีแต่ตัวอะไรแปลกๆเนี่ยชอบวนเวียนอยู่แถวเนี่ย มีทั้งยักษ์ทั้งอะไรท่านเคยได้ยินเรื่องยักษ์ไหม
กูก็พอเคยได้ยินมาก่อนนะ
นั่นแหละท่าน มีทั้งยักษ์ทั้งหมอผีอะไรก็ไม่รู้แบบเต็มไปหมดเลย
โอ้
มันวนเวียนอยู่แถวเนี้ยท่านหัวหน้าหมู่บ้านก็เลยตัดสินใจที่มาปิดประตูนี้ทิ้งเลย
ก็ควรทำอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันอันตราย ต่อคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนี่ยอย่างเช่นพวกมึงนะชอบเดินป่าใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
มันก็อันตรายอะดิ โอ้ย ร้อนชิบหายเลยว่ะเฮ้ย แถวนี้มา พอมีแหล่งน้ำไหมวะ
อ๋อตอนนี้เนี่ยน้ำไม่ไหลแล้วท่าน เพราะว่ามันแรงมากเลย
กูเนี่ยแย่จัดๆเลยร้อนมากๆเดินมาโอ้โหตั้งแต่เช้า
ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยตรงเนี้ยท่านจะมีน้ำไหลอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย มันร้อนละน้ำมัน เหือดไปหมดแล้วอะ
กูพอเข้าใจอยู่
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกท่านเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปลงไปเตรียมน้ำมาให้ท่านเอง
ขอบใจมากนะไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวผมเนี่ย
กูบอกไว้เลยว่ากูจะไม่ลืมบุญคุณของมึง
อ๋อไม่เป็นไรครับท่าน ผมก็ช่วยคนมาเยอะแล้ว ช่วยอีกสักคนหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกครับท่าน
ดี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 เก็บบุญเอาไว้รักษาตัว
แล้วท่านจะเดินทางไปที่ไหนต่อเนี่ย
กูว่ากูจะออกล่าตะเวนดูแถวนี้นะ เพื่อจะเจอ พวกไอ้สมิงมัน รีบจัดการงานให้เสร็จๆกูจะได้เดินทางกลับ
อ๋อก็ผมก็ต้องขอบคุณท่านมากนะที่แบบคอยรักษาความปลอดภัย แบบคอยจัดการพวกสิ่งชั่วร้ายแบบเนี้ยเพราะคนในหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องออกมาหาของป่าหาของกินล่าสัตว์หาผักแถวเนี้ย
ใช่
อาจจะพบอันตรายได้
บางคนก็ไม่เชื่อนะ บางคนก็เชื่อ แต่คนไม่เชื่อเนี่ยกูก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแล้วแต่ความเชื่อของคน เดี๋ยวกูจะออกเดินทางก่อนนะ
ได้ครับท่าน
หาดูแถวนี้ก่อน
ได้ครับงั้นผมก็ขอตัวกลับก่อนนะท่าน เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเตรียมน้ำมาวางไว้ตรงนี้ถ้าผมไม่เจอท่านเนี่ยผมจะเตรียมน้ำไว้ที่นี่นะ
ได้เดินทางปลอดภัย
ได้ครับท่าน สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะท่าน โอเคทุกคน ก็ผมเนี่ยต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านเพื่อไปเตรียมน้ำมาให้ท่านมูเซอร์ก่อนเลยแล้วกัน ก็ถ้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งไม่เจอท่านก็ผมจะ วางน้ำไว้ตรงนี้นะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากผมว่าผมจะ ไม่รอแล้วถ้าเจอท่านมูเซอร์ก็ให้กับตัวถ้าไม่เจอก็จะ วางเอาไว้นะผมจะมาแบกขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะแบกได้เลย โอเคก็คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะกะจะมาหาพระธุดงค์นะแต่ว่าดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะถูกหลอกมา หรือเปล่าก็ไม่รู้นะมาเจอท่านมูเซอร์ที่แบบกำลังเป็นข่าวดังเลยตอนเนี้ยเป็นคนที่แบบมีอาคม ล้น โอเคก็คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้ว ก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ